สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยายจะพามาแกงปลานะคะ แกงปลานิลนะคะใส่ดอกผักนะคะนี่ นี่ปลานิลของเราก็อยู่นี่นะคะนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ นี่ผักหั่นเอาไว้ดอกผักสดๆเลยนะคะเนี่ยซื้อจากสวนข้างบ้านเลยเนี่ย นี่เครื่องปรุงของเราก็คือไม่มีอะไรมากมายจ้า นี่ ยายตั้งน้ำไว้แล้วเดือดแล้ว ปัดขวนออก พริก นี่ตั้งน้ำเดือดๆแล้วนะคะนี่มีพริก พริกกระเทียมหอมแดงนะคะตะไคร้ใบมะกรูดนะคะตำใส่ลงลงไปนะคะแล้วก็เทปลาลงไปนะคะ นี่ เทปลาลงไปก็ปิดนะปิดหม้อ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ผักลงไป นะคะ ใส่ผักลงไปนะคะแล้วก็อันนี้น้ำเครื่องปรุงก็น้ำปลาร้าน้ำปลานะคะแล้วก็ผงนัวนะคะแล้วก็อันนี้ใบนางรักนะคะ รสดีใส่นิดหน่อยก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้อันนี้มะกอกนะคะสุกแล้วยายจะใส่มะกอกลงไปนะคะให้มันมีรสเปรี้ยวออกเปรี้ยวๆหวานๆคือเป็นรสของมะกอกนะคะทุกคน นี่ นี่ใส่ปลาลงไปแล้วเดี๋ยวยายใส่ผักตามไปเลยนะคะมันจะได้เปื่อยพร้อมกัน เพราะว่าปลาของเรานี่เปื่อยง่ายนะคะปลานิล ปลานิลเป็นปลาที่เปื่อยง่ายนะคะทุกคน ใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ใส่ผักกับปลาไปพร้อมกันเลยนะคะทุกคนไม่เป็นไร แต่ว่าอย่าไปคนก็แล้วกัน ปล่อยให้เขาเดือดใส่ลงไปใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ ชึบ ปิดฝาหม้อไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะปรุงเครื่องนะคะ เดี๋ยวดูต่อนะคะทุกคน หม้อแกงของเราก็เดือดแล้วนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเอาน้ำปลาร้าใส่นะคะ น้ำปลาร้าใส่ลงไป ปลาร้ากับน้ำปลานี่ยายใส่ไปด้วยกันแล้วนะคะน้ำปลาร้าน้ำปลาอยู่ด้วยกัน ตอนนี้ก็ปล่อยเขาเดือดก่อน ปล่อยให้เดือดผัดผัดผัดก่อนนะคะ ใส่ผงนัวนิดหน่อย ปิดฝาไว้ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูหม้อแกงนะคะหลังจากยายปรุงเครื่องไปแล้วใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาใส่อะไรไปแล้วนะคะ แกงของเราก็เดือด ผักของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะทุกคน แต่ยังเปื่อยไม่พอยายจะเอาเปื่อยๆกว่านี้เพราะว่าฟันไม่ดีนะคะคนแก่ฟันไม่ดีนะคะ อันนี้ปลาของเราก็สุกแล้วนะคะเนื้อปลานิลของเราก็สุกแล้ว นี่สุกแล้วน่าทานไหมคะทุกคนอืม ผักสดๆนะคะจากสวนนะคะปลอดสารพิษนะคะเนี่ย นี่ดอกผักนี่แกงแบบนี้อร่อยนะคะ อืม และต่อไปนี้ก็จะใส่มะกอกค่ะมะกอกกับใบนางรักเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน มะกอกก็ทำให้เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็ออกหวานๆน้ำก็จะหวานๆนะคะ นี่ แล้วยายก็จะปิดไว้ก่อนนะคะ ปิดฝาไว้อีกนะคะทุกคนเสร็จแค่นี้แล้วนะคะจบแล้วนะคะแกงเสร็จแค่นี้ ค่ะอร่อยมากๆลองทำดูนะคะขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะคะขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรง รวยๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ